กรรมาธิการซักเดือดค่ะหลุดโป๊ะเอกสารหมอโรงพยาบาลตำรวจราชทัณฑ์นั่งหน้าซีดค่ะโยงกันวุ่นไม่ได้อนุญาตให้ทักษิณอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวันค่ะ หมอวายโยค่ะได้กล่าวบอกว่าโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าฉันไม่ได้บอกให้อยู่ต่อซะหน่อยนะเป็นราชทัณฑ์ต่างหากที่เป็นคนให้อยู่ต่อทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยมันออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะแล้วก็มีประกาศลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมก่อนหน้านั้นล่วงหน้าเนี่ยหนึ่งวันนะซึ่งกรมราชทัณฑ์มีจดหมายข่าวออกมาค่ะบอกว่าความเห็นจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ทำการรักษาเห็นว่ายังมีความจำเป็นต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ ซึ่งก็กลายเป็นว่าทั้งหมอที่โรงพยาบาลตำรวจก็บอกว่าฉันไม่ได้บอกให้อยู่ต่อหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้บอกให้อยู่ต่อนะคำถามคือแล้วใครให้อยู่ต่อนะนี่คือสิ่งที่สังคมอยากรับรู้ค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนค่ะที่รัฐสภาค่ะนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศนะสภาผู้แทนราษฎรได้ให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมกรรมาธิการว่ามีวาระพิจารณากรณีกรมราชทัณฑ์ให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกค่ะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจกับการใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะว่ากรณีของนายทักษิณเนี่ยกรรมาธิการค่ะมีความชอบธรรมในการแสวงหาข้อเท็จจริงนะแต่กรรมาธิการไม่ได้วางกรอบเวลาไว้ทั้งนี้ค่ะการเชิญเจ้าหน้าที่ของรัฐนะที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงแล้วก็ตอบคำถามกรรมาธิการจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะปกป้องตัวเองต่อข้อครหาหรือความเสี่ยงในข้อกฎหมายนะเมื่อถามถึงกรณีของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ยืนยันว่าการรักษาตัวของนายทักษิณไม่เคยถูกปล่อยสักวินาทีเดียวนะคะนายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าเป็นการโต้แย้งนะคะกับกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยค่ะที่ระบุบอกว่าไม่เป็นความจริงดังนั้นสิ่งที่พันตำรวจเอกทวีพูดเนี่ยต้องดูพยานหลักฐานต่างๆว่าใครจะโกหกหรือใครจะพูดความจริงไม่เป็นความจริงนะคะวันนี้ค่ะต้องค้นหาข้อเท็จจริงกันว่าตกลงแล้วที่ฝ่ายต่างๆได้พูดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชั้นสิบสี่นั้นเป็นอย่างไรนะส่วนที่มีคนสงสัยว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรกับกรรมาธิการความมั่นคงผมยืนยันว่าเรื่องกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญต่อประเทศชาติมากเป็นกระดูกสันหลังสำหรับเรื่องต่างๆแล้วก็เราค่ะมีภารกิจในเรื่องของการปฏิรูปประเทศด้วยนะคะกระบวนการยุติธรรมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราพยายามแสวงหาข้อเท็จจริงนะคะเมื่อถามว่าการอ้างกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อปกป้องนะป้องกันการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยนะนายรังสิมันต์โรมก็บอกว่าคงไม่สามารถทำได้เพราะกรรมาธิการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดซึ่งเราสามารถเข้าถึงเอกสารหลักฐานต่างๆได้อยู่แล้วนะกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่มีข้อยกเว้นในการทำหน้าที่ของสภาหรือว่ากรรมาธิการค่ะต่อข้อถามว่ากรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ค่ะไม่เข้าให้ข้อมูลทางกรรมาธิการเนี่ยจะมีทำหนังสือชี้แจงเข้ามาทีหลังหรือไม่นะนายรังสิมันต์โรมก็บอกว่าต้องดูสถานะปัจจุบันนะเพราะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาน้ำหนักเนี่ยน่าจะต่างกับการเชิญเจ้าหน้าที่รัฐนะทั้งนี้เนี่ยกรรมาธิการต้องตรวจสอบว่า ที่ไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือจากรัฐบาลเนี่ยมีความผิดทางกฎหมายอะไรอีกบ้างนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสำหรับผู้ที่มาชี้แจงต่อกรรมาธิการค่ะประกอบด้วยนายวัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขค่ะผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์พลตำรวจตรีสรวุฒิเหล่ารัตนวรพงศ์ค่ะอดีตรองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะคะก็เรียกว่าในที่ประชุมกรรมาธิการวันนี้นะก็เดือดพอสมควรค่ะเพราะว่ามีประเด็นก็คือหมอที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบอกว่าไม่ได้อนุญาตให้ทักษิณเนี่ยนะอยู่ต่อที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยเขาก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้อนุญาตให้อยู่ต่อแต่คำถามคือนะแล้วใครเนี่ยให้อยู่ต่อนะโดยทางด้านของนายแพทย์วายโยอัศวรุ่งเรืองค่ะประธานกรรมาธิการการอุดมศึกษานะที่มาร่วมประชุมด้วยเนี่ยก็ได้กล่าวนะถามบอกว่านายแพทย์กิตติธนทัศน์เลอวงรัตน์นะคะซึ่งขณะนั้นเนี่ยนะคะท่านเป็นรองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะท่านก็ตอบว่าอันนี้เนี่ยอยู่ในสื่อเลยนะคะก็ได้ค้นคุณดูได้นะคะค้นไปไปค้นกันดูได้ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ดูแลคนไข้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นส่วนวิธีการรักษาและก็การเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์นะที่ต้องเป็นคนชี้แจงรวมทั้งเรื่องของการประเมินอาการให้รักษาต่อที่โรงพยาบาลก็เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์เช่นกันนะซึ่งก็ยืนยันว่าโรงพยาบาลตำรวจค่ะไม่ได้ลงความเห็นว่าให้อยู่รักษาต่อนะเพราะอยู่ในการประเมินของกรมราชทัณฑ์ว่าจะอยู่ต่อหรือไม่อย่างไรค่ะซึ่งโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าฉันไม่ได้บอกให้อยู่ต่อซะหน่อยนะเป็นราชทัณฑ์ต่างหากที่เป็นคนให้อยู่ต่อทีนี้เนี่ยอันนี้นะมันออกมานะเมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะซึ่งมันก็มีนะผมคิดว่าน่าจะเป็นการโต้กันนะเพราะว่ามีประกาศลงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะซึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยก็คือก่อนนั้นล่วงหน้าหนึ่งวันนะซึ่งกรมราชทัณฑ์เนี่ยมีจดหมายข่าวออกมานะบอกว่าซึ่งความเห็นจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ทำการรักษานะเห็นว่ายังมีความจำเป็นต้องรักษาตัวอยู่ณโรงพยาบาลตำรวจนะแต่วันรุ่งขึ้น ตำรวจเนี่ยเขาก็บอกนะบอกว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบอกว่าเปล่าสรุปแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่าหมอเนี่ยเอาจริงๆนะเขาเชื่อหมอนะกลายเป็นว่าทั้งหมอที่โรงพยาบาลตำรวจก็บอกว่าฉันไม่ได้บอกให้อยู่ต่อนะซึ่งหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้บอกให้อยู่ต่อคำถามก็คือแล้วใครให้อยู่ต่อนะนี่คือสิ่งที่สังคมเนี่ยก็อยากจะรู้นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องของการไปประชุมวันนี้นะจะมีข้อเท็จจริงอะไรเปิดเผยออกมาอีกเนี่ยจะต้องติดตามชมนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ